จู่ๆก็อยากสงครามแนวร้างมาเป็นเวลาหลายเดือนนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับเกมนโปเลียนนะฮะ Napoleon Total War นะครับนะครับแหม ผมจะกระแดะลิ้นทำไมวะเนี่ยเออช่างมันเถอะ ก็เป็นเกม Total War นะตระกูลนี้น่าจะรู้น่าจะหลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะสงครามมหาปลัยโหด คุมยากชัดๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่กับทีมรัสเซียกับมิตรสหายบอทของผมนะผมมาสู้กับอังกฤษนะซึ่งรู้สึกว่าผมจะเป็นการทำร้ายบอทศัตรูทางใหญ่หลวงเลยเพราะว่า อังกฤษเก่งเรือแต่เฉือกแต่ผมดันหยิบมันมาเล่นด้วยเออ ลืมคิดเรื่องนี้เลยแล้วพอจะถ่ายปุ๊บรู้แล้ว เพิ่งรู้เมื่อกี้สดๆก่อนกดอัด สองวินาทีเยี่ยมครับ นะ ก็ช่างมันเถอะ ผมคิดว่ากลยุทธ์ศัตรูน่าจะดีพอเพราะผมเล่น normal จริงๆบอท normal นะ ยากพอตัวนะ พอๆกันกับพวก ไม่หรอกครับก็โหดกว่าอยู่แล้วแต่ว่า normal ก็นะ กองกำลังผมที่ผมหยิบขึ้นมาตอนนี้นะเป็นกองกำลังที่สุ่มมาจาก ระบบ auto นะเลือกมาเองนะผมไม่ได้จับอะไรเลยนะฮะมันก็สุ่มมาให้เองอย่างนี้นะ ตอนนี้มิตรสหายบอทของผมก็ทำการเดินลุกล้ำไปเรื่อยๆนะ แต่ผมกำลังสงสัยว่าทำไม เขาต้องเอาหัวหน้าใหญ่วิ่งไปก่อน นะเฮ้ยไม่ใช่หัวหน้าใหญ่ดิ หัวหน้าใหญ่อยู่หลังเออยังนิ่งๆก็จะมีกองทัพเรื่อยเปื่อยเข้าไปนะ ก็กองกระบาดคือกองพื้นใหญ่นี่เองโอเคมีกองม้าอย่างนั้นหนึ่งซึ่ง บอทมันสุ่มกองกำลังมาให้เหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะก็โอเคใช้ได้ ก็จะได้ทุกคนทุกทีมเท่าเทียมกันนะมีกองกำลังเหมือนกันเป๊ะๆเลย ตอนนี้ผมก็กำลังรอศัตรูเดินลุกคืบเข้ามา แล้วผมจัดระบบอันนี้ไว้ก็คือ ผมว่าผมผิดพลาดตรงนี้ที่สุดแล้ว คุณเห็นไหมฮะ เดี๋ยวอะไรวะ โอเค กองกำลังเดิน แถวนี้ยืนอยู่หลังกองป่าราบยืนกระจายตัวแต่ข้างหน้าเพื่อนเรายืนแบบ ชัดเจนนะยืนไม่เป็นระเบียบด้วยเพราะว่าเป็นกองทหารที่เรียกว่า นะเหมือนกับเป็นกองอาสาซะมากกว่าพวกกองนี้ถ้าผมมัวเอาแล้วถ้ามันมัวถูกก็ดีนะ เป็นกองทัพทหารอาสานะฮะก็จะกระจอกงอนิดนึงและราคาถูกด้วยนะฮะ ก็ใช้ได้ฮะ ตอนนี้ผมจะอย่างนี้ที่มันห่างกันอย่างนี้เพราะอะไร เพราะผมกะเอาแบบ กองนี้เดินเข้ามาเสร็จกองหลังยิงกองนี้จะยิงตามในระยะประชิด ถ้าเกิดดันไม่ไหวก็กองหลังสุดก็จะยิงต่อเข้าไปอีก เป็นการยิงซ้อนยิงยิงแล้วก็ยิง คือกะไม่ตายคือยังไงมึงก็ต้องตายให้ได้ หนียังไงก็ต้องตาย รู้สึกว่าผมจะเห็นกองกำลังสไน กองไรเฟิลใหญ่ กองปืนยาวเรียกไรเฟิลยาว แล้วมันยิงไกลด้วยอะยิงไกลกว่าปกติก็เหมือนกับไอ้หน่วยกองป่าผมเนี่ย เห็นแล้วพูดถึงกองทัพป่าแล้วรู้สึกอยากเล่น medieval อยากเล่นเวอร์ชัน medieval ผมกำลังรอมันเดินเข้ามาอยู่นะ ถามว่ายิงได้ไหมไม่น่าจะได้ภูเขาอะ ภูเขามันบังนะ โอเคทัพนี้ปล่อยเยี่ยมดี ผมรอมันวิ่งเดินมานั้นในระยะที่ผมมองเห็นจากตรงนี้ ง่ายๆก็เกือบถึงแล้วอ่ะ <laughs> เออถ้ามองจากตรงนี้ดิถ้ามองเห็นกองทหารเดินดินก็ยิงได้ ซึ่งจะเป็นประมาณตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิง เฮ้ย ปืนใหญ่มึงตั้งแล้วเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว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 เอ็งทำอะไร อ๋อปืนใหญ่อ๋อโอเค ใช้ได้สองกระบอกดีครับดี จะยิงได้เหรอนั่นมันป่านะเว้ย ไม่พอภูเขาอีกอะ โอ้ยกามแล้วตรงนี้ <laughs> มันยิงทะลุตรงนี้เข้ามาได้นี่หว่า แล้วแบบกองนี้แม่งเดินนำเดี่ยวๆโดดๆเดินเข้ามาเงียบเลย ยิงกลับบ้างนะ เรียกขวัญกำลังใจยิงกลับเข้าไป ยิงเลย กำยังไม่ได้สั่งให้ใส่กระสุนนี่หว่าเออใส่เข้าไปหนู ใส่กระสุน ยิง องศาพอใช้ได้ แล้วเองไม่ยิงเหรอครับ นะมี มีโดดเด่นอยู่หนึ่งหน่วยนะหนึ่งหนึ่งกองปืน ยิงข่ม ประมาณแบบมึงยิงอ้าวกูยิงกลับมานะโอเคนะเรา จะไฟกันแล้วนะ ยิงข่มไปนัดหนึ่งนะเพื่อกะว่านัดที่สองนี้จะยิงอีกรอบใน รีบๆเดินมาหน่อย อ่า เราไปแค่กองทัพเล็กๆเองนะเว้ยสองกองทัพเองนายรีบมาหน่อยอย่ารีบจบเสียเวลา โอ้ยฮัลโหลเลย บาแลกมันคืออะไร มันคือแผนกลยุทธ์ใด นายขึ้นภูเขาตรงนี้ถึงเมื่อไหร่นายตายตรงนั้นแหละ โอ้ยสัน ยิง ยิงเลยอย่าไปกลัว โอเคทุกหน่วยตั้งป้อมปืนเตรียมพร้อมแล้ว น่านมียิงแบบอืมไม่เข้าระยะนะ ดีครับดีไม่เข้าระยะเลยนะ ยิงตำแหน่งนั้นโอเคใช้ได้อยู่แต่ว่าที่เหลือ เฮ้อ เดินขึ้นมาเร็วๆหน่อยสิเนอะจ๋า เนี่ยเหมือนจะแบบไม่ได้อยู่เพราะองศาปืนยังไม่ดีพอ เล็ง เย่ง เย่ง สองคนยิงคนละทิศเลย นะนะ มีปืนกลางโอ้ ทีมผมแม่นมากครับ แม่นหุ่งต่อยหน้าหักนี่ แม้มเลยมึง ใช่ รู้สึกว่ากอง sniper นี้นี่คือยังไง อ่ะอ๋อเฮียผิดทาง อ๋อแม่งเดินนี่เหรอ ฮัลโหลอยู่ไหนครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ กำลังบ่าลาบที่หนึ่งฮะ เดี๋ยวครับ เหมือนจะมีการโดนยิงเกิดขึ้นหรือเปล่าฮะไม่มีโอเคปล่อยไป มันจะเดินมาถึงแล้วโอ้โหยิงอะไรพวกเองเนี่ย โอ้โอเค โดนบางส่วนพอล้มไปสักนิดนึงก็โอเค ไอ้ข่าวว่ากูสั่งยิงตัวนี้มึงไปยิงตัวนี้ทำไม ยิงคนละกองทัพเลยผิดคำสั่งไม่เอาไม่ดีไม่ดี ไม่ชมไม่ชม ยิง เยี่ยมล้มไปอีกแถว กองบริเชนจะต้อง จะต้องพังทลาย ลมกองบริเชน ยิงอีกกองทัพนะ ยิงง่ายกว่าก็ต้องยิงอีกกองหนึ่งอ่ะนาย เอาแล้วครับแม่งซุ่มแล้ว อารมณ์ ปืนยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปยิง ยิงห้องตาย อ่าแม่งเดินหลบระยะอะไรวะ อย่างนี้ก็ยิงไม่ได้ดิผมกลัวจะโดนทีมผมอ่ะ เนี่ยพวกเนี้ยทำไงอ่ะ นั่นไงโดนยิงก็โดนโดนถล่มโดนถล่มแล้ว หรือไปยิงหรือไปยิง กองกำลังอาสายิงเข้าไป คุณจะสนับสนุน ระวังเพื่อนเราด้วย ยิง โดนไหม ไม่น่าจะโดน ขอบคุณครับ
Ополчение ждет ваших распоряжений! Ополчение ждет приказаний!
อย่าไปกลัว หัวหน้าไม่เดินมาอย่าไปกลัว ผิดคำสั่งขอโทษ ยิง ยิงไปอีก ยิงอะไรของมึง ยิงปืนใหญ่ก็ได้ ถล่มกองนี้เอ้ยถล่มกองหัวหน้าดีกว่า อ่ะสั่งแบบนี้เลยอ่ะ มา มันเป็นคำสั่งไหนวะ
We have killed their general, sir. Now they must break.
เย็ด โดนด้วย เอาครับกองกำลังอังกฤษขวัญไปแล้วครับพี่โอ้โหสุดยอดมากแม่ เอาดีสัตว์อะไรของมึงอะ โอ้โหเปลี่ยนกองปืนให้อะมา จะถล่ม มา ขวัญกำลังใจไปไหนแล้วครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ซ่าเมื่อกี้ซ่าวิ่งยิงรัวๆแม่ ซ่าซ่าซ่าอ่ายิง ทั้งแถว ไหลไปให้หมดไอ้หนู นายรู้อะไรไหม รัสเซีย ไล่ตบ ตบเลย วิ่งไป ด้วยเกียร์แห่งรัสเซีย ชาร์จ อารมณ์ แทง บวกบวกไอ้หนูบวกกำแหลก บวกเลยอย่าไปกลัวเราไปแค่กองอาสาอย่าไปกลัว เป็นแค่กองอาสาสมัครอย่าไปกลัว ชาร์จ แอทแทก ไปถล่มแม่ง มันไปทั้งกองทัพ
Our men are running, sir.
ขอบคุณครับโดนทีมรัวๆโอ้เยสแมม หนีดิเออ อ้าวกองม้าเปรี้ยวอ้าวกองม้ามึงเปรี้ยวแล้วมึง บวกสิครับไอ้หนู กองปืนใหญ่ ชาร์จอ่ะอ่ะอ่ะไม่กลัวไม่กลัว อ่าอ่าแม่งเปรี้ยวแม่งเปรี้ยว ยิงอีกกองนึงนะ ทีมเราก็แตกไปแล้วกองนึง ปืนมีไม่ต้องใช้ตบ ด้วยเกตแห่งรัสเซีย ไป บ้าปะนะ วิ่งมาอย่างนี้ ขวัญกำลังใจไม่เหลือ วิ่งชาร์จเข้าไป แบกของหนักเราสิหนู ย่อ ไอ้มีกองนึงให้ถล่ม เราไปแค่หา มาหาอาสาสมัครเออ เป็นกองชนกองกำลังที่กากพอสมควรแต่ก็ไป ผู้ยิงกองใหญ่แม่ง ค้าง อะไรฮะ
Our men are running, sir.
ขอบคุณ ถล่มเข้าไปข้างในเออ ยิง เรามีกองกำลังเทพซ่าอยู่แล้ว ปืนใหญ่ใช้ได้กี่อันใช้ได้สองแต่ไม่ใช้เยี่ยมครับ ไปกันไปกัน โอ้นายรีบเดินหน่อยสิ อะไรอะไรอะไร อะไรของพวกเอง
Glorious victory, sir, is soon to be yours.
ชาร์จ ชาร์จ ไป บวก กษัตริย์มันตายแล้วบวก นี่ละกองชาร์จพื้นภาคไอ้อะไรวะ ระยะประชิดเนี่ยพวกเองแพ้ทุกคน มาดิหนู มาเลยอีหนู วิ่ง บวก เอาให้จบเอาให้จบให้จบเนี่ย ไปหนึ่งกองปืนใหญ่กับและก็กองกำลังสุดท้าย กองกำลังแห่งความหวังของศัตรู ถล่ม อ้าวอ้าวอะไรอะไรอ้าวเห็นกองม้าวิ่งมาระยะไกลหนีเลย จบยัง ดีครับดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจบแล้วเย้ heroic นะฮะเนื่องจากว่ากองทหารเราน้อยกว่าเราเลยเราเลยได้ heroic heroic เออเยี่ยมโอเคแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะตอนนี้ทีมนู้นอังกฤษยอมแพ้ไปฮะด้วยความ เอ่อเอาความได้เปรียบส่วนตัวมาใช้ ไอ้เหี้ยนั่นมันเกรียนเกินโอเคบาย